ปี สองพันยี่สิบ ปีแห่งการลงมือทำเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง สู่อนาคตที่ดีอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด พอเพียง ยั่งยืน เพื่อโลก ในงาน Thailand Sustainability Expo สองพันยี่สิบ สู่ความภูมิใจของประเทศไทย ด้วยรางวัลด้านความยั่งยืนระดับโลก ด้วยแนวคิด หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พร้อมสร้างสรรค์และแบ่งปันคุณค่าจากการเติบโต สู่สังคมไทย การใช้เทคโนโลยีในการอนุรักษ์น้ำ กระบวนการรีไซเคิลที่คำนึงถึงทรัพยากรธรรมชาติ สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนที่ดีอย่างยั่งยืน จากจุดเริ่มต้นที่คำนึงถึงความถูกต้องของทั้งกระบวนการ Supply Chain ไทยยูเนียน ผู้ประกอบการด้านอาหารทะเลระดับโลกของไทย ได้สร้างความยั่งยืนภายใต้กลยุทธ์ Sea Change ที่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงไปยังสังคม สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ จนนำไปสู่การสร้างงาน สร้างอาชีพ และการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยความเชื่อที่ทุกคนในองค์กรต้องเห็นความสำคัญของการสร้างความยั่งยืน บริษัท พี ที ที จี ซี บริษัทด้านเคมีภัณฑ์ระดับโลกของไทย ร่วมแบ่งปัน ยกระดับความยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Circular Economy ด้วยการนำพลาสติกใช้แล้วมาสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ และการผลิตชุด พี พี อี จากพลาสติกให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ไทยเบฟขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างพลังร่วมที่จะผลักดันการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน เพื่อโลกของเราอย่างแท้จริง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน